นิทานเรื่อง เจ้าหญิงไข่ทองคำ ชะตาชีวิตของนางจะเป็นเช่นไร โปรดรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ในอาณาจักรแห่งหนึ่ง รุ่งเรืองและมั่งคั่ง มีกษัตริย์และราชินีผู้เป็นที่รักของประชาชน แต่ว่ากษัตริย์และราชินีนั้นไม่มีบุตร จึงได้ไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองเฝ้ารอคอยการกำเนิดของบุตรเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ราชินีได้ตั้งครรภ์และได้ให้กำเนิดบุตรสาว แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับราชินี ทำไมลูกสาวของข้าถึงเป็นเช่นนี้ ข้าจะทำเช่นไรดี เพราะว่าลูกสาวของราชินีนั้นคลอดออกมาในเปลือกไข่ทองคำ ราชินีเห็นดังนั้น ก็รีบซ่อนไข่ทองคำเพื่อไม่ให้กษัตริย์เห็น แต่ก็ไม่พ้นสายตากษัตริย์ เมื่อกษัตริย์ได้เห็นดังนั้น เขาตกใจและหวาดกลัว เพราะเห็นว่าลูกสาวของเขาแตกต่างจากคนทั่วไปมาก พระองค์มองเห็นว่าเป็นสิ่งแปลกประหลาดและอัปมงคล ด้วยความโกรธและกลัว กษัตริย์จึงสั่งให้ขับไล่เจ้าหญิงออกจากอาณาจักรทันที ราชินีเศร้าโศกเสียใจ ขอร้องอ้อนวอนกษัตริย์ แต่กษัตริย์ก็ไม่ยอมฟัง โดยการให้ทหารนำไข่ทองคำไปถ่วงน้ำ ไข่ทองคำได้ลอยไปติดฝั่งแม่น้ำในป่าใหญ่ พระอินทร์ได้เห็นโชคชะตาของหญิงสาวไข่ทองคำ ได้ดลใจฤาษีที่เข้าฌานอยู่ในป่านั้น ได้ผ่านมาพบเห็น ฤาษีผู้มีเมตตาได้พบไข่ทองคำ ฤาษีจึงเพ่งพยานดู เห็นทารกน้อยผู้น่ารักอยู่ในไข่ทองคำนั้น ไข่ทองคำเปล่งประกายเรืองรอง ส่องแสงสว่างวาววับ ฤาษีได้นำไข่ทองคำกลับมายังอาสมกลางป่าลึก ในเวลาผ่านไป เจ้าหญิงเติบโตขึ้นในไข่ทองคำที่แข็งแรง และเปล่งประกายวาววับ ไข่ทองคำจะถูกเปิดออก ก็ต่อเมื่อได้พบคู่บุญบารมีของนาง วันหนึ่ง เจ้าชายจากอาณาจักรใกล้เคียง ออกล่าสัตว์ในป่า แต่พลัดหลงกับเหล่าทหาร จนได้มาพบกับอาสมของฤาษี เจ้าชายเห็นแสงระยิบระยับของไข่ทองคำ จึงเข้าไปดูใกล้ๆ และได้สัมผัสไข่ทองคำนั้น และทันใดนั้นเอง เจ้าหญิงได้ออกมาจากไข่ทองคำ ด้วยความงดงามจับตา เจ้าชายตกหลุมรักเจ้าหญิงในทันที ความพิเศษของเจ้าหญิง นางมีพลังพิเศษ สามารถรับรู้ภาษาสัตว์ และสื่อสารกับสัตว์ได้ นางจึงขอร้องให้เจ้าชายอย่าฆ่าสัตว์อีกเลย เจ้าชายได้ทำตามที่นางขอร้อง เพราะได้เห็นความอัศจรรย์ในตัวของนาง ที่นางสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกัน จนเกิดความรักและลึกซึ้ง เจ้าชายถามที่มาที่ไปของนาง นางได้พูดคุยกับเจ้าชาย ปู่ฤาษีได้เล่าเรื่องราวให้ข้าฟังว่า พบเจอข้าที่ริมแม่น้ำ และได้ยินข่าวในเมืองหลวง ว่าเจ้าหญิงได้เกิดเป็นไข่ทองคำ และได้นำมาถ่วงน้ำ เพราะรูปร่างอัปลักษณ์ กลัวเป็นอัปมงคลต่อบ้านเมือง แต่เจ้าหญิงไม่เคยโกรธพ่อแม่ของนางเลย เจ้าชายได้ยินดังนั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะนำเจ้าหญิงกลับบ้านไปเผชิญหน้ากษัตริย์ผู้เป็นพ่ออีกครั้ง ทั้งสองจึงกราบลาฤาษีเพื่อเดินทางไปยังอาณาจักรของเจ้าหญิง เจ้าหญิงและเจ้าชายได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ และได้ทูลบอกกษัตริย์ว่า เขาคือลูกสาวที่อยู่ในไข่ทองคำ เมื่อกษัตริย์เห็นลูกสาวในไข่ทองคำอีกครั้ง เขาตกใจ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำ ราชินีเห็นลูกสาว ได้คิดถึงนางมาก และเข้ากอดนางด้วยความดีใจ แม่ขอโทษ ที่แม่ดูแลลูกไม่ได้ เจ้าหญิงมีความอ่อนโยน และมีจิตใจเมตตา ได้ตอบกลับพระราชินีว่า ลูกไม่โกรธแม่เลย ลูกเข้าใจทุกอย่าง เสด็จแม่อย่าได้กังวลใจไปเลย ลูกมีชีวิตที่ดี ลูกอยู่ในป่านั้น ลูกไม่เคยลำบากแม้สักนิด เจ้าหญิงได้เล่าเรื่องราวที่อยู่ในป่านั้นให้เสด็จแม่ฟังอย่างละเอียด พระองค์ยอมรับความผิดพลาด และเชื้อเชิญนางกลับสู่อาณาจักรอย่างสมเกียรติ และได้ตอบแทนน้ำใจของฤาษีที่ได้เลี้ยงลูกของตนมาอย่างดี และทั้งสองอาณาจักรก็ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เจ้าชายและเจ้าหญิงได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข ราชาและราษฎรก็เฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข และได้เห็นความยิ่งใหญ่และงดงามของเจ้าหญิงไข่ทองคำ นิทานเรื่องนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง นิทานเรื่องเจ้าหญิงไข่ทองคำก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ